อ่าผมผมส่งอะไรเนี่ย โอเค นี่คือคลิป คลิปที่สามที่ผมลงติดติดกันแล้วนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยวันนี้เราอยู่ในเกม Doors map ไม่ใช่สิ Roblox เกม Roblox map Doors ครับ Retro Mode หรือโหมดย้อนยุคนั่นเองครับ ผมผมอาจจะต้องใช้เสียงแม็กหน่อยนะครับ เออลืมไป อืม สุด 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 เพราะผม จะต้องใช้มันเพราะว่าจะได้ยินเสียง ambush เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตั้งตัว โอ้ย อายมันน่ารำคาญ shut up โอ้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  ambush มาทำไมตอนนี้ ระเบิดตุ้มไปเลย เป็นไงล่ะ เงี้ยวเงี้ยวเปิดตู้ แล้วปิดตู้ ปิด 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 อยู่ไหน อยู่ไหนอะโอ้ อยู่นี่ ไปแล้วใช่ปะไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ห้องที่เจ็ด ไม่มี โอเค ผมยังไม่กระโดดสักรอบเลย อันนี้กระโดดละ เริ่มกระโดดละ <coughs> อืมนบนบนบบอบอไดแอมฮึบซีกละ ต่อไปก็เป็นซีก สวัสดีไฮซีก โอ้ เลือด เลือดโดน damage เพราะไอกับสครีช combo ฮึบ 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 ผมต้องห้ามโดนลาวาเลยไม่งั้น ทีเดียว ทีเดียวก็เป็นอย่างเงี้ย loading ตึดึงตึงตึงตึดึงตึงตึงตึดึงตึงตึงตึดึงตึงชอบเพลงมาก ตึงตึงตึดึงตึงตึดึง อืม สุดยอดมากเพลง ดีทั้งคู่เลยนะ ทั้งต้นฉบับกับ กับรีโทเนี่ย กับย้อนยุคเนี่ยดีทั้งคู่เลย เพลง ไม่มีวันตายครับ เพลง เพลงในตู้ เพลงในลิฟต์ครับ ไม่มีวันตาย The Ele- The Elevator The Elevator Music Never Die อยู่ไหน โอ้ไฮอือฮึไม่มี ไม่ อ๋อมี เกือบจะบอกว่าไม่มีแล้ว เออ แบบนี้ค่อยดูง่ายขึ้นหน่อย ปึ๊บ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 รีบไปรีบไปก่อนที่จะห้าร้อยจะหมดไป อืมอือหืออายแต่ผมไม่เป็นไรแอมบัสอีกแล้ว อู้อืมอุ้ยทะลุตู้ได้ โคตรสุดยอดเลยคุณผู้ชม โคตรสุดยอดเลย โคตรของโคตรสุดยอด โคตรของโคตรสุดยอด ที่ผมทะลุตู้ได้ แค่นี้จริงอะมันไปแล้วนะ วนมาแค่สองรอบเองเหรอปึ๊บอืมอึ๊บอือฮึซีเรามาหานายแล้วเพื่อนโหนี่นี่นี่โอเค let's go คราวนี้โดนได้ดูไม่ใช่ มาเลย ตื้อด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 ื้ออือหืออันนี้มันเหมือนหลบหลบกำแพงในเกมในตำนานเนี่ย ไม่รู้ เหมือนเกมในตำนานเลยที่แบบมีคนลืมไปแล้ว อุ้ยเอา double jump ได้ คุณผู้ชมผม double jump ได้ อือฮึอุ๊ย มาละ ไปละ ไปละ โอเค let's go โอ้โอ ผมเกลียดตาราง ตารางแบบนี้มาก แดงสักทีเออ เกมวอลอะไรสักอย่างอะวอลที่ไม่ใช่เบสวอลนะ คนละวอลกัน W A A W L อ่ะ อืม ว้า อืม รัชมาพอดี อืม อืม เออ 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 อืม
คอแห้งมาก ในคอเหมือนมีแต่ทรายร้อนๆเลยต้องดื่มชาเข้าไป
อืม ผมเหลือศูนย์ Robux ใช่ ผมเหลือศูนย์ Robux
ยาละลายในแห้งแล้ว ยาตัวนี้ต้องใช้กำยานเป็นตัวกระตุ้น
เออ ว้า ทำไมมันยากแท้ โอ้ พอไปดูหน้าล็อบบี้เนี่ย อ๋อไดฮันก็หายไปละ ไม่นะ แล้วดีฮันมันอยู่ตรงนี้เหรอ ยับใช่ บรรยากาศ ริม ริมรถบรรยากาศของดิฮัน อ้อ คิดถึงมากเลยดิฮัน ไม่นะจอแตกแล้ว ไม่ ดิฮันของเรา ดิฮัน first edition ชื่อ achievement ชื่อ achievement ต่างๆ คือแบบเขาแต่งเองหมดเลยนะ อย่างเช่น อันเนี้ย Buddy System Group Member Betrayer อะไรเงี้ย เฮ้ย เข้าไปได้ไงอ่ะ โอ้ เพลงเปลี่ยน เพลงเปลี่ยนคุณผู้ชม โอ้โหทางเรามาไงเนี่ย โอเค อ๋อ Request Detail อะไรคือ Detail Detail หรอ ไม่รู้อะ คืออะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจ First Division ใช้เงินแอบส่องดูหน่อยละกัน เอ๊ะ เดี๋ยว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  stop อ๋อ หายไปแล้ว แล้วชั้นสองคืออย่างล่ะ ขึ้นไปไงนี่ โอเค ก็จะจบด้วยเพลงสุด สุดแซดของของ Guiding Light เนาะ ก็ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ใช่ที่คุณด่าสอนพี่ให้ ของคุณอยู่ หายก่อนจะที่ไหน แม่ยังไม่คุยเรื่องเด็กของคุณเลย